สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้พาพี่หลี พาทุกคนมาดูพี่หลี ปอกสายไฟค่ะ พี่หลีจะปอกให้ดูด้วยการใช้ลูกหมูนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเส้นใหญ่ ๆ แบบนี้ทุกคน ปกติพี่หลีก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ในการกรีด แต่ถ้าใครมีเครื่องก็จะสะดวกสบายนะคะ อันนี้พูดในกรณีที่ไม่มีเครื่องนะคะ เราจะใช้ลูกหมูนะคะ เส้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะเขาจะมีความหนาแล้วก็มีความหนักมากนะคะ เราจะใช้ลูกหมูในการตัดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดของพี่หลี ส่วนเส้นเล็ก ๆ แบบนี้เราก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่าง เมื่อวานนะคะ เราตัด สายไฟเนาะได้ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณสองร้อยกว่าโลนะคะ ชั่งแล้วได้ประมาณสองร้อยกว่าโล แต่ดิฉันจะมาบอกว่า มีคนทักเข้ามาถามนะคะ ว่าจะขอซื้อขอแบ่งสายไฟ เราไม่ขายแบ่งนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเราขายคือขายยกหมดเลยก็ประมาณสองร้อยกว่าโล แต่มันจะเป็นสายใหญ่ สายใหญ่แบบนี้ แล้วก็สายรวมนะคะ สายรวมเมื่อวานทุกคนเห็นแล้วนะ สายรวมก็คือสายไฟในบ้าน สายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มันก็จะรวม สายรวมปกติถ้าเราขาย ถ้าเราขายแถวบ้านเรานะคะ ที่อ่า แถวเนี้ยอะฮะใกล้ๆที่แต่เรายังไม่เคยไปถาม ไม่เคยไปขาย แต่เราเคยไปถามราคาแล้ว เขาให้โลห้าสิบบาทนะคะ แถวบ้านเรา แต่เราเคยเอาไปขายที่กรุงเทพนะคะ เคยเอาไปขายที่กรุงเทพได้โลละหกสิบห้าบาทนะคะ ได้โลหกสิบห้าบาท แล้วก็ ปกติก่อนที่เราจะมาขายสายไฟแบบทั้งเปลือกนี้นะคะ เราเคย เผามาก่อนนะคะ ทุกคนเราเผาสมัยก่อนที่เขารับซื้อสายไฟเผาเราเคยเผามาก่อนเนาะในประมาณสองสามปีที่แล้วเราเคยเผามาก่อน แต่เราก็เลิกเผาแล้วนะคะ เราเลิกเผาเนื่องจากว่าผิดกฎหมายนะคะ ไม่ให้มีการเผาสายไฟ เราก็ยุติการเผา แล้วก็จะมาขายกันทั้งเปลือกครั้งแรกเลย แล้วก็เอาไปขายที่กรุงเทพได้โลละหกสิบห้าเนาะสายรวมเนาะวันนั้นก็เคยทำคลิปไปแล้วประมาณหกสิบหกสิบห้า แต่ร้านใหญ่แถวบ้านเราซื้อ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนขอพูดก่อนนะคะ ร้านใหญ่แถวบ้านเราซื้อห้าสิบนะคะ สายรวมทุกอย่างเลยห้าสิบ แล้วก็สายแบบนี้นะคะ เราก็จะขายเป็นสายใหญ่เหมือนกันนะคะ สายใหญ่นะเราไม่ขายสายรวมนะทุกคน แต่เราก็จะเอามาปอก เพราะว่า ทองแดงก็มันก็จะเป็นทองแดงเล็กเหมือนกันนะข้างใน แต่ว่ามันจะเป็นสายแบบค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ ทุกคนประมาณนี้ แล้วดิฉันจะมาพูด บอกว่าเราซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เพราะอะไรคะทุกคน เพราะมีคนทักเข้ามานะคะ ว่าขอซื้อขอแบ่งเราไม่แบ่งนะคะ ทุกคนเนาะเราไม่แบ่ง เราขายเราขายหมดเลย และต้องขายให้ได้ราคาเราด้วยนะคะ เพราะว่า สายใหญ่นะคะ สายใหญ่ ถ้าจะไปแยกขายจริงๆอ่ะสายใหญ่อ่ะขายได้ถึงโลแปดสิบบาทนะคะ ส่วนสายรถยนต์นะคะ ร้านแถวบ้านเราอ่ะเขาก็ซื้อนะคะ สายรถยนต์อ่ะซื้อที่โลแปดสิบบาท ไม่ต้องตัดไม่ต้องแกะนะคะ ขายแบบนี้เลยโลแปดสิบบาทนะคะ สายไฟใหญ่สายไฟรถยนต์ ขายอยู่โลแปดสิบบาทนะ ร้านแถวบ้านเรามีคนซื้อประมาณนี้ ที่เราบอกราคาทุกคนเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีคนมาขอแบ่ง ขอแบ่งคุณต้องให้ราคาที่สูงกว่านะทุกคน ขอซื้ออ่ะคุณต้องได้ราคาที่สูงกว่า เหมือนเราเอาไปขายหกสิบห้าฮะ ถ้าคุณซื้อได้เจ็ดสิบอ่ะ คุณก็ทักมาค่ะ แต่ถ้าคุณซื้อไม่ได้ก็ เราก็ไม่ได้ขายนะทุกคนเนาะ เพราะเรามีร้านที่จะขายอยู่แล้ว ก็พูดกันตรงๆนะคะ ทุกคนเนาะ พูดกันตรงๆ ไม่อ้อมค้อมนะคะ ไม่อ้อมค้อม เพราะว่าบางคนทักแชทมาแล้วก็จะแบ่งเส้นใหญ่บ้างให้ เอาไปให้ผมแบ่งให้ผมบ้างอะไรแบบนี้มันมันไม่ได้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้มีมากแล้วเราก็มีที่ขายอยู่แล้วเนาะ ก็พูดกันตรงๆนะคะ แล้วสายใหญ่นะคะ ร้านใหญ่ซื้ออยู่แปดสิบถ้าคุณซื้อได้แปดสิบอ่ะหรือคุณให้ได้มากกว่าเขาอ่ะคุณก็ทักมาค่ะ สายใหญ่ แล้วก็สายรถยนต์ เราขายอยู่แปดสิบถ้าคุณซื้อได้มากกว่าคุณก็ทักมาค่ะ มันก็มีไม่เยอะหรอกทุกคน เราก็มีไม่เยอะนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะไม่แบ่งนะ เราจะมีไม่เยอะ เราจะไม่แบ่ง ถ้าเวลาคุณมาซื้อของเราอ่ะ คุณก็ต้องซื้อเหมารวมไปเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เส้นใหญ่ แล้วเส้นเล็กเส้นรวมไม่เอาไม่ได้นะคะ ถ้าเอาก็เอาหมดเลย ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ สรุปราคาให้คือสายใหญ่เราขายอยู่แปดสิบ สายรวมหกสิบห้า หกสิบห้าคือราคาเราไปขายกรุงเทพนะ บางครั้งเราไม่ได้คิดว่าจะขายแถวบ้านเรา แถวบ้านเราอ่ะซื้อห้าสิบแต่เราไปขายกรุงเทพได้หกสิบห้า แล้วสาย อ่าไฟรถยนต์ได้แปดสิบประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือสายใหญ่แปดสิบ เราขายอ่าเราขาย ร้านที่เราขายก็ได้ประมาณนี้ แต่คุณให้ได้มากกว่านี้คุณก็ทักมาค่ะ แต่ว่า เราไม่ลดแล้วนะคะ ทุกคนราคาไม่ลดแล้ว แล้วเวลาซื้อก็ต้องซื้อราคาเราเนาะ แต่คลิปนี้นะคะ พี่พี่หลีจะมาปอกสายไฟให้ดูนะคะ ก็เลยเกริ่นเรื่องนู้นไปด้วยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนทักเข้ามาในคอมเมนต์อีกในแชทในหลังบ้านอีกว่า ขอแบ่งอะไรแบบ เราไม่แบ่งนะคะ ทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่หลีจะมาปอกสายไฟวิธีของพี่หลีดูนะคะ ใช้คัตเตอร์นะคะ สายเล็กๆแบบนี้ใช้มีดคัตเตอร์กรีดได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นสายยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นสายใหญ่จริงๆ
กีคัตเตอร์ได้เหมือนกันแต่มันเหนื่อยเจ
มีดคัตเตอร์ได้เหมือนกันแต่มันเหนื่อยและมัน มันช้านะคะ พี่ลีบอก ถ้ามีสายใหญ่จำนวนมากๆอ่ะ
นั่นนะ
ก็สามารถใช้ลูกหมูได้
ผมออกมา เงียบเอาไว้เลยคัตเตอร์ผมนะแต่คัตเตอร์ต้องใช้ คัตเตอร์มันต้องใจแรงกด
คัตเตอร์ต้องใช้แรงกดนะคะ พี่ลีบอก
ออกมา เหนื่อยเราเราทำมากๆของ
ถ้าทำเส้นสองเส้นมันก็ไม่เหนื่อยนะคะทุกคนแต่ถ้าทำจำนวนมากมันก็เหนื่อยนะถ้าใช้คัตเตอร์ นี่ก็จะได้ทองแดงออกมาประมาณนี้นะคะ
เบอร์ตาม
ทองแดงอันนี้จะได้ทองแดงเบอร์สามนะคะทองแดงเล็กก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อย อ่าสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบนะคะตอนนี้ทองแดง เบอร์สามนะ ทองแดงเส้นเล็กเนี่ย พอทองแดงเบอร์สองก็คือทองแดงปอกช็อตก็ประมาณสองร้อยหกสิบ ทองแดงปอกสวยก็ประมาณสองร้อยเจ็ด สองร้อยแปดนะคะทุกคนราคาก็จะห่างกันที่ประมาณสิบบาท ราคาตอนนี้นะคะ ราคาแต่ละร้านไม่เหมือนกันด้วยนะ อันนี้คือราคาของเราเหมือนอันนี้คือทองแดง เส้นเล็กเบอร์สามนะคะทุกคนนะมันจะดำเพราะว่ามันมีรอยไหม้แต่ว่าไม่ได้เผานะคะก็จะอยู่ด้วยกันนะอันนี้อยู่ด้วยกันนะเส้นเล็กมันเส้นเล็กเหมือนกันก็จะอยู่ที่ประมาณโล สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะคะแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะ อ่ะมาดูเส้นใหญ่ค่ะอันนี้จะเป็นทองแดงปอกสวยนะคะ ทองแดงปอกสวยเบอร์ใหญ่ ก็จะได้เป็นทองแดงเบอร์หนึ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ โลสองร้อยแปดสิบนะคะ พี่ลีก็จะใช้ลูกหมูในการตัดนะคะ
เนี่ย
อ่ะพี่ลีลองเอากรีดคัตเตอร์ให้ดูค่ะคัตเตอร์ก็กรีดได้แต่มันจะใช้แรง
เนี่ย แข็ง
แรงกดแล้วถ้าของเรามีจำนวนมากๆมันก็จะเหนื่อยนะคะทุกคนเนาะแต่ถ้าของนิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่ มันไม่น่าเยอะอ่ะ
อ่า
เนี่ย
มันไม่หนาเยอะแต่มันก็กรีดได้
อืม ไป ตัดเข่ากันเลย อืม เอา
ถ้าใช้คัตเตอร์ก็แบบนี้อ่ะแต่ถ้าใช้ลูกหมูอ่ะลูกพี่ แต่ถ้าใครกลัวแบบเศษทองแดงนะคะมันก็จะมีบ้างแหละที่เศษตัดไปถึงทองแดงเศษมันก็จะ เศษมันก็จะมีเศษทองแดงหลุดออกมาบ้างนะคะทุกคน แต่ถ้าใครกลัวเศษทองแดงหลุดก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะคะ แต่เราไม่ได้กลัวนะคะ เศษผงนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรทุกคน ตรงปอกไอ้ที่เหมือนเหล็กนะไม่ใช่เหล็กใช่ไหมเป็นทองแดง
ต้องแดง
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นทองแดงเหมือนกันนะคะทุกคนร้อนไหม เนี่ยทุกคนมันก็จะมีเศษแบบนี้นะเนี่ยไอ้ตรงเหล็กเนี่ยเรามองว่าเป็นเหล็กอ่ะมันความจริงมันไม่ใช่เหล็กนะคะมันคือทองแดงนะทุกคน มันคือทองแดงนะตัดเข้าดูเนื้อในแล้วมันคือทองแดงก็จะประมาณนี้ค่ะวิธีการ ตัดสายไฟของพี่ลี เดี๋ยวพี่ลีจะลองตัดเส้นเล็กให้ดูอีกทีค่ะ
ตั้งไว้
ว่าการใช้ลูกหมูมันง่าย เนี่ยค่ะ เราพูดเนี่ยเราพูดในกรณีที่ไม่มีเครื่องปอกนะคะ ทุกคนเนาะสำหรับคนที่เขามีเครื่องปอกมันก็ง่ายเลย
นั่นนะ
แต่เครื่องปอกตัวหนึ่งมันก็ เป็นหมื่นนะคะ ทุกคน เราไม่ใช่ปอกสายไฟอยู่ตลอดนะคะ มันก็เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อเครื่องปอกเนาะแต่สำหรับใครที่เปิดร้านรับซื้อสายไฟเขาก็ซื้อเครื่องปอกมาไว้อยู่แล้ว มันก็ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แต่สำหรับเรานะคะ เรา ไม่มีเครื่องปอกนะคะ ทุกคนก็จะใช้ลูกหมูนะคะ
ยิงจันที่เรื่องนี้ยิงกอกยาวนี่แข็ง
อืม ถ้าเส้นใหญ่ ๆ นะคะ
แข็งกันตัวนี้สองจันนี่
อืม ถ้าเส้นใหญ่ๆเราพี่หลีก็จะใช้ลูกหมูนะคะ ส่วนเส้นเล็ก ๆ แบบนี้เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าพี่หลีทำยังไงนะคะ เคยทำไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ สายจากตู้เชื่อมนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นสายทองแดงเล็กนะคะ เบอร์สามทองแดงเล็ก ทองแดงเล็กก็เนี่ยแหละค่ะ ราคาก็บอกไปแล้วนะคะ ทุกคนถามได้นะคะ ไม่รู้อะไรอยากรู้ก็ถามได้นะ ถามได้ แต่พยายามย้ำเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รู้เนาะ เราไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีนะคะ ทุกคนเนาะ เจตนาของเราก็คืออยากแค่อยากจะแบ่งปันในส่วนที่เรารู้เนาะ ไอ้ส่วนที่เราไม่รู้ทุกคนก็ คอมเมนต์มาบอกแนะนำกันได้นะคะ ทุกคนเนาะ ยินดีรับฟังนะคะสำหรับคนที่รู้มากกว่าเราก็มีเยอะแยะเนาะในโลกในประเทศนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ เราไม่ได้เก่งที่สุดแต่เราเลือกที่จะทำลง YouTube เพราะเราอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่เรารู้นะคะ เดี๋ยวพี่ลีจะลองมาปอกสายสายแข็งสายเหนียวให้ดูนะคะ ค่อนข้างแข็งนะคะ สายนี้ ดึงให้ตึงก่อนนะคะ แล้วใช้มีดคัตเตอร์กรีดนะคะ
เออมันคง มันบาง
ดึงออกแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปที่เราให้พ่อขับมอไซค์ดึง <laughs> คนดูตั้งเยอะ <laughs> ให้คนแก่อยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะ แกก็ทำเล่นๆไป วันนั้นแกก็ได้หลายบาทอยู่นะ อันนี้น่าจะได้ปอกช็อตทุกคน เพราะว่ามัน มันมีรอยคล้ำอ่ะ อันนี้น่าจะได้ปอกช็อตนะคะ ถ้ามีรอยคล้ำนี่จะเป็นปอกช็อตนะคะ ถ้าไม่มีรอยคล้ำจะได้เป็นปอกสวยนะคะ แต่เส้นใหญ่ๆถ้าคล้ำนิดนึงเขาก็ให้ปอกสวยนะคะนะพี่นะ
อืม
เส้นใหญ่นะคะบิ๊กบิ๊กแบบเนี้ย บิ๊กบิ๊กแบบเนี้ย เส้นใหญ่แบบนี้แต่มันมีรอยคล้ำนิดนึงเห็นไหมคะ มันไม่ได้มันไม่ได้สวยเท่าไหร่ แต่มันเป็นเส้นใหญ่อะเขาก็ให้ปอกสวยนะคะ เขาก็อนุโลมให้เพราะว่ามันใหญ่นะคะ อู้ได้น้ำหนักดีจัง เส้นนี้เส้นเดียวหนักเป็นโลหรือเปล่า คนลองมาดู นี่เอาลองเส้นนี้ชั่งดู อุ้ย เส้นเดียวหนักตั้งแปดขีดพี่ แปดขีดอยู่ทุกคนเนี่ย หนักแปดขีดอยู่นะ ก็คุ้มนะสำหรับค่าใช้ลูกหมูตัด ก็ประมาณนี้ค่ะ วิธีการปอกสายไฟของพี่ลีก็ประมาณนี้นะพี่ลีนะ เส้นอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราปอกไปเลย ปอกเด็ดดีกว่าครับพี่
เดี๋ยวพี่ลีจะลองปอกเส้นใหญ่แบบสีขาวให้ดูนะคะทุกคนเส้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะ
ต้องมาจาก แทงดิแทงดิ แทงตรง บางคนเขาต้นเอาตั้งยาวเลย
บางคนก็ตัดให้สั้นนะคะแต่เราทำทั้งยาวเลยนะคะ
ร้อยเลยเป็น
โลละสองร้อยจริงทุกคน โลสองสามร้อยจริงแต่กว่าจะได้เด้อ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่ลีก็จะ ลอกเปลือกข้างนอกที่เป็นเปลือกสีขาวออกก่อนนะคะ ก็จะเหลือชั้นในนะคะที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะเสร็จแล้วพี่ลีก็จะใช้คัตเตอร์นะคะในการกรีดเส้นสีดำ เสร็จแล้วก็ดึง เอาเปลือกสีดำออก ประมาณนี้อ่าพูดเรื่องเปลือกนิดนึงนะคะเปลือกก็รับซื้อนะคะเปลือกเรารับซื้อโลละบาทนะคะไปขายร้านใหญ่โลละสองบาทเนาะ เปลือกมันราคาถูกนะคะแต่เขาก็ซื้อนะดีกว่าทิ้งอะค่ะทุกคน เพราะว่ายังไงมันก็ต้องทิ้ง เนี่ยค่ะ พี่หลีก็จะเอาคัตเตอร์รูดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนสุดถึงเสาเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาดึงลอกออกก็ง่ายนะคะ ประมาณนี้ พี่หลีก็จะใช้มีดคัตเตอร์กรีด แล้วดิฉันก็จะเป็นคนดึงเปลือกออก ก็จะได้เป็นทองแดงประมาณนี้ง่ายไหมคะทุกคน โอ้ดิฉันก็ดึงมือเดียวง่ายเลยค่ะ พอพอกรีดเปลือกออกแล้วก็ง่ายเลย ก็ประมาณนี้นะพี่นะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ไว้อย่างแบบนี้
พี่ลีก็จะม้วนเก็บประมาณนี้นะคะ ได้ทองแดงสวยไหม
ด้วย
อืม อันนี้ได้เป็นทองแดงสวยนะคะ ทุกคนไม่มีรอยช็อตนะ อันนี้ได้เป็นทองแดงสวยนะคะ นี่แหละเวลาเราซื้อมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในมันจะสวยหรือไม่สวย
ครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องวิ่งในมาปล่อยไว้ก็ไปแกะออกเราทีหลัง
อืม อ่าเวลาไปขายทองแดงนะคะ แนะนำนิดนึงเนาะ มาขายที่เราหรือว่ามาขายที่ร้านใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ
ทำประมาณนี้พอ
แค่ม้วนแค่พอหลวมๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องบางคนแบบม้วนแบบขดมาข้างในเลย แล้วมันลำบากร้านเขาต้องมาคลี่ออกนะคะ
เออนะ
เอาแค่พอดีพอดีเนาะพอเวลาที่ร้านเขาได้ อ่า แกะออกอะ่ะ เพราะเวลาเอาไปขายเขาเขาก็ต้องตรวจสอบว่า บางคนหมุนแบบแน่นเลยไม่ไม่รู้เลยว่าข้างในยัดอะไรมาบ้าง เพราะเขาต้องไปขี้เสียเวลาอีกนะคะ สรุปคือไม่ต้องม้วนให้แน่นนะคะ ก็ประมาณนี้แหละมาแกะให้ดูแค่นี้นะคะ ส่วนเปลือกก็เก็บไปขายได้นะคะ โลละหนึ่งบาท ก็แค่นี้นะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ลีก็จะบอกต่อเดี๋ยวฉันก็จะตั้งกล้องไลฟ์สดช่องปาลีพากินพาเที่ยวนะคะ เพราะว่าช่องปาลีพากินพาเที่ยวนะเขาก็ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะคะ ทุกคนเนาะเขาก็ต้องการเวลาอยู่เดี๋ยว เราไปไลฟ์ช่องนู้นกันนะคะดิฉันมีทั้งหมดสามช่องนะคะ